ทำไมคนไทยถึงฟังฝรั่งไม่ค่อยรู้เรื่อง ในตอนนี้นะคะ ครูแบมจะมาสอนการออกเสียงแบบหนึ่งที่ฝรั่งเขาชอบพูดกัน แต่เราไม่เคยรู้มาก่อน นั่นก็คือเสียงกลั้นเอาไว้ มันจะมีตัวหนึ่งนะคะในภาษาอังกฤษก็คือตัว T ที่มักจะออกเสียงแบบกลั้นเอาไว้ คือไม่ออกเสียง T ออกมาเต็มๆ แล้วมันไม่ตรงกับตัวสะกด การพูดไม่ตรงกับตัวสะกดทำให้เวลาเราฟังแล้วเราฟังไม่รู้เรื่อง คำกลุ่มแรกก็คือคำที่ลงท้ายด้วย A I N อย่างเช่นคำว่า certain certain ถ้าตามตัวสะกดนะคะ เราจะอ่านว่า certain ฝรั่งจะพูดว่า certain แต่ก็มีฝรั่งอีกกลุ่มหนึ่งที่มักจะพูดว่า certain certain การออกข้างหลัง n คือการกลั้นเสียงเอาไว้ค่ะ มันเลยทำให้เราฟังไม่รู้เรื่อง แล้วตีความไม่ถูกว่ามันคือคำไหนในภาษาอังกฤษ certain คำต่อมาคือคำว่า mountain mountain ถ้าพูดว่า mountain ทุกคนจะรู้ว่าภูเขา แต่บางครั้งเราจะได้ยินเขาพูดแบบนี้นะคะ mountain mountain อืมกลั้นเสียงเอาไว้นะคะอืมเหมือน certain mountain คำต่อมาคือ curtain curtain ที่แปลว่าผ้าม่าน ถ้าออกเสียงแบบกลั้นเอาไว้จะเป็น curtain curtain คำที่ออกเสียงกลั้นอีกกลุ่มหนึ่งคือคำที่ลงท้ายด้วย en อย่างเช่น eaten eaten เวลาที่เขาออกเสียงแบบกลั้นเอาไว้เขาจะพูดว่า eaten eaten คำต่อมานะคะ written written เวลาออกเสียงกลั้นจะเป็น written written อีกคำคือคำว่า gotten gotten ถ้าออกเสียงแบบกลั้นจะเป็น gotten gotten อืมกั้นไว้ในคอนะคะ gotten คำต่อมาคือคำว่า forgotten forgotten ถ้าออกเสียงแบบกลั้นไว้จะเป็น forgotten forgotten คำต่อมาคือ frighten frighten ถ้าออกเสียงแบบกลั้นก็จะเป็น frighten frighten และอีกคำหนึ่งคือ lighten lighten ออกเสียงแบบกลั้นจะเป็น lighten lighten อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือคำที่ลงท้ายด้วย on อย่างเช่น cotton cotton ถ้าออกเสียงว่า cotton เราก็จะรู้แหละว่าแปลว่าสำลี แต่บางครั้งเราจะได้ยินว่า cotton cotton อืมเอาไว้ในคอแบบนี้นะคะ cotton อีกคำหนึ่งคือคำว่า button button ที่แปลว่าปุ่มอะค่ะ button ถ้าออกเสียง hold เราจะได้ยินว่า button button ต่อมาคือคำที่ลงท้ายด้วย om อย่างเช่น bottom bottom ถ้าพูด bottom เราก็รู้แหละว่าแปลว่าก้นนะคะ หรือว่าแปลว่าส่วนท้ายอย่างเงี้ย แต่ถ้าออกเสียงแบบ hold เราจะได้ยินว่า bottom bottom แล้วเราจะฟังออกได้ยังไง และคำที่ลงท้ายด้วย an หรือ ant อย่างเช่นคำว่า important important ถ้ากลั้นเสียงไว้ เราจะได้ยินว่า important important ใครที่ชอบดูคลิปฝรั่ง ชอบฟังหนังฝรั่งบ่อยๆ จะได้ยินบ่อยมากนะคะ important important ทีนี้ลองมาดูกันว่าถ้ามันมาอยู่ในประโยคเลยอะเราจะฟังออกไหม อย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่า ฉันกลัว ฉันกลัว I'm frightened I'm frightened ต่อให้คุณรู้ว่า frightened แปลว่ากลัว แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องเสียงโฮแล้วเราไปได้ยิน เราก็จะ ฮะ ฮะ I'm frightened กรุณากดปุ่ม Please press the button. Please press the button. ถ้าเราได้ยินว่า please press the button เข้าใจได้ โอเค ถ้ารู้ว่า button แปลว่าปุ่ม press แปลว่ากด โอเค คุณบอกให้เรากดปุ่ม แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้ เราได้ยิน the button button เราก็จะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ฉันกินข้าวแล้ว I've eaten I've eaten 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 ถ้าเราได้ยิน eaten เราอาจจะรู้ก็ได้ว่า แปลว่า อ๋อ กินข้าวแล้ว ถ้าใครที่เข้าใจเรื่องของประโยคหรือเข้าใจแกรมมานะคะ have eaten กินแล้ว แต่ถ้ารู้แกรมมาแต่ฟังไม่ออก eaten eaten ก็จะฟังไม่รู้เรื่อง มันสำคัญนะ It's important. It's important. ถ้าพูดว่า it's important รู้เรื่องแน่นอน เราฟังได้แน่นอน ถ้าเรารู้คำศัพท์นะคะ แต่ถ้าพูดกับเราว่า it's important แล้วเราไม่รู้เรื่องการกลั้นเสียงพวกนี้เอาไว้ เราก็จะฟังฝรั่งไม่รู้เรื่อง แต่จะบอกว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่จะพูดเป็นเสียง hold นะคะ ถ้าเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษแท้ๆ เขาก็จะพูดตามตัวสะกดนั่นแหละ important certain mountain eaten button แบบนั้น แต่คนที่มักจะออกเสียง hold กลั้นเอาไว้แบบนี้ค่ะ important eaten written forgotten Curtain mutton จะเป็นแบบอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือถ้าเราอยากฟังรู้เรื่องทั้งหมดเราก็ฝึกออกเสียงทั้งสองแบบนะคะ มันจะทำให้เราไปได้ยินแบบไหนแล้วเราก็เข้าใจและฟังรู้เรื่อง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ